สวัสดีครับวันนี้ผมลีโอครับ มาจากช่องเสือสิงห์ชาแนลครับผักสวนครัว
เก็บของเลย
เป็นผักบุ้งนะครับ เก็บช้าๆ เก็บทีละนิดทีละนิดนะครับ
ฝนตกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เก็บผักอะไรชูให้คนดูดูด้วยชูให้กล้องดูด้วย
ชูชูหน่อย
เดี๋ยวรอก่อนครับโอเค อ่ะ
อ่ะ
นี่ครับนี่คือโอ้
อ่ะไม่เป็นไรครับ
นี่คือผักบุ้งครับ
โอเค
เป็นผักที่ทุกคนปลูกได้ที่บ้าน
ปลูกเองได้ที่บ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ อืม
อืม
ผักบุ้งเราต้องเก็บนะครับ
ชูให้กล้องดูสิน่ากินไหมครับ ชูให้กล้องไปให้กล้องดูใกล้ๆสิครับน่ากินไหมครับทุกคน
ทุกคนครับดูสิครับน่ากินไหมครับ
โอเค หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกผักผักด้วยนะครับวันนี้
หมดแล้วครับแต่ให้คุณ กดติดตามและ กด subscribe และ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆก็จะต้องไปหาคุณเลยครับคราวนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ